สวัสดีทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aoyoyo นะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ
เห็นลูกศรซ้ายมือตรงนี้ไหมครับ ลูกศรซ้ายมือ ลูกศรซ้ายมือตรงนี้นะครับ เป็นการที่เราเนี่ยจะส่งตัวละครเราอะไปเก็บพวกของมาเนาะ ก็กดที่ Entrust ได้เลยนะครับ มันจะมีแบ่งนะว่าเราจะใช้เวลากี่นาทีอะไรยังไงผมก็มันมีแบบ ห้า ชั่วโมง สอง ชั่วโมง แล้วแต่เราสะดวกนะครับ ว่าเราจะแบบสะดวกในการเก็บแบบไหน ส่วนผมก็เอา ห้า ชั่วโมงไปเลยนะ มันไม่ค่อยมีเวลามานั่งเล่นรัวๆ แล้วเราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่ะ พอเรากดเข้ามาเนาะ มันจะเป็นหน้าต่างแบบหน้าตาแบบนี้แล้วใช่ไหม ยังงงเหมือนผมตอนแรกนะ <laughs> ผมตอนแรกเนี่ย ผมไปกดปิดกดเปิดอยู่นั่นแหละตรงเนี้ย ให้มาข้างบนตัวเลขนะครับ ห้าจุดสองหนึ่งจุดสี่ศูนย์ ตรงนี้นะครับ ภาษาญี่ปุ่นอันนี้นะ กดเข้าไปเลยนะ มันก็จะให้เราเนี่ยส่งตัวละครลงไปนะครับ แล้วเราก็ได้แบบของชิ้นส่วนพวกนี้มานะ อ่ะ ก็ส่งลงไปเลยนะ เนี่ย เห็นไหม ได้ดอกไม้ด้วยนะ เอาไว้แบบใครจะแต่งงานกับใครอะไรก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็กดได้เลยนะ อ่ะ เวลาก็เดินแล้วนะครับ เห็นไหม เวลาเดินแล้วนะ ก็เขาก็ไปทำภารกิจนะ แล้วก็ปิดกดกระบาดปิดไปได้เลยนะ ผมมาแล้ว ผมก็ขอส่งเลยแล้วกัน เดี๋ยวลืม ตัวที่ขึ้นเป็นลูกศรนะครับ คือเพิ่มโอกาสที่เราจะได้ของชิ้นนั้นๆเยอะขึ้นเนาะก็ส่งได้เต็มที่นะครับ แค่สี่นะ อ่ะ ดู นี่คือภารกิจนะครับ สี่เนาะ ที่เราลงได้นะครับ ใช่ครับ ส่งสำรวจ โอเค มีตรงไหนอีก จุ๊บจับจับ อ่ะ อีเวนต์ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์นะ ชุดว่ายน้ำนะครับ แล้วก็อีเวนต์หุ่นยนต์ มาเคลียร์ของ ไปเคลียร์ด่านพวกนี้ได้นะครับ ถ้าเราเคลียร์ด่านแล้ว เคลียร์อะไรแล้วนะ มันก็จะมีแบบสีฟ้าสีเขียวสีแดงนะ สีฟ้าง่ายสุด สีเขียวคือกลางๆ สีแดงคือยากสุดๆนะ อ่ะ เมื่อเราได้มาแล้วนะ ก็ไปดูที่อีเวนต์ ไปดูเดี๋ยว ดูทีละอันนะ เมื่อกี้ battle นะครับ อันนี้ก็อีเวนต์เนาะ อีเวนต์ชุดว่ายน้ำนะ ถ้าเติมนะก็แล้วแต่ว่าจะเติม เอาเลย เนี่ย ถ้าผมอยากได้นะ ผมต้องมีใบนี้ก่อน แล้วก็เสียเสียเพชรอีกสามร้อย อ่า ส่วน quest นะครับ ก็เข้ามาเก็บผ่านด่านแต่ละอันเก็บอะไรได้ เดี๋ยวมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ มาเก็บเอา บางทีมันจะมีเป็นแบบฉากหลังฉากอะไรอะไรพวกนี้สวยๆเนาะ โอเค สี่อันเรียบร้อยนะ แล้วก็มาที่ shop นะครับ shop ก็เก็บตัวเหมือนเหรียญพวกนี้ครับ เอามาแลกนะ ผมมีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ก็เอามาแลกชิ้นส่วนหุ่นยนต์ที่ใส่ได้นะ หรือว่าเอามาแลกหินกับอันนี้ได้นะ ชิ้นส่วนหุ่นยนต์ผมไม่ค่อยซีเรียสอะ ผมจะเอามาแลกหิน สองอันนี้มากกว่า เพราะว่าเอาไปอัพตัวละครนะ เนี่ย อันเนี้ย อย่างโล่เลยพวกเนี้ย มันต้องใช้ไง ชิ้นส่วนหุ่นยนต์ผมช่างเถอะ <laughs> ไม่มีแรงเก็บหรอกไม่ไหว อืม เนี่ยหิน มาเก็บมาอะไรด้วยนะ หรือถ้าอยากจะเอาก็แล้วแต่ พวกนี้ก็เป็น background นะครับ หาได้จากไหนก็อย่างที่บอกนะครับ หาได้จากการที่เราลง battle นะ ตามนี้ ลงให้เรียบ ชุดว่ายน้ำ ถ้าอยากได้จริงๆ อยากได้เติมจริงๆ ก็ลองหาเติมจากทางญี่ปุ่นเอานะ ก็จะมีของน้องคนนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ให้ดูคร่าวๆไป แต่แพงจริงอ่ะ มัน มันไม่ใช่เก็บเป็นแบบเพชร เอ้ย มันไม่ได้เก็บเป็นคริสตัลสีน้ำเงินไง มันต้องเติมเนี่ย ซึ่งมันก็เยอะไป <laughs> แต่ถามว่าสวยดีไหม เขาก็ออกแบบสวยดีนะ อืมอืมก็เปลี่ยน background เปลี่ยนอะไรยังไงนะครับ เปลี่ยนตัวละครที่อยู่ด้านหน้านะ ก็มากดตรงเครื่องหมาย เอ่อ info นะครับ ตรงนี้ได้นะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยเนาะ จะเอาใครขึ้นก็ได้เลย แล้วแต่ชอบนะครับ เปลี่ยน background ก็เช่นกันนะ ข้างๆนะ จะเอาคนจะเอา background ไหนลงก็ลงได้เลย เป็นไง
ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมถ้าขอถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ